สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับป .1 นะครับเรื่อง สระแอนะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เอาก่อนอื่นมาฟังนิทานกันก่อนนะครับนิทานเรื่อง กากับหอยแมลงภู่ กาตัวหนึ่งบินไปหากิน แถวชายทะเล พบหอยแมลงภู่จึงอยากกินหอยแมลงภู่ แต่หอยแมลงภู่ไม่ยอมเปิดฝา กาอีกตัวบินมา จึงแนะนำกาตัวแรก ให้คาบหอยแมลงภู่บินขึ้นไปสูงสูง แล้วทิ้งหอยแมลงภู่ลงมา เปลือกหอยก็จะแตก ได้กินเนื้อหอย กาตัวแรกทำตาม เมื่อหอยแมลงภู่ตกลงมา เปลือกหอย แตกเห็นเนื้อ กาตัวที่สองก็รีบกินเนื้อหอยจนหมด กาตัวแรก จึงไม่ได้กินเนื้อหอยแมลงภู่ ตามที่ตั้งใจ จบแล้วนะครับนักเรียน คำถามท้าทายสักหน่อยนะครับกาตัวที่สองมีนิสัยดี หรือไม่ดีอย่างไร กาตัวที่สองมีนิสัยเป็นยังไงครับดีหรือไม่ดีเอ่ย ดีไหม ไม่ดีเลยเพราะอะไรครับ การกาตัวที่สองมีนิสัยเป็นยังไง เป็นยังไงครับ อ่าขี้โกงนะให้ให้กาตัวที่หนึ่ง คาบ ทำให้เปลือกหอยแตกแล้วตัวเองกลับไปกิน มีนิสัยเห็นแก่ตัวชอบหลอกใช่ไหม นั่นแหละครับ แล้วนักเรียน คิดเห็นอย่างไร ถ้าเป็นนักเรียนเองนักเรียนจะจะทำยังไงถึงจะได้กินหอยแมลงภู่ ถ้ามันเปิดฝายากๆแบบเนี้ย นะนักเรียนลองตอบสิครับ ให้เวลาตอบ สิบวินาที อ่าตอบกันแล้วตอบกันแล้วโอเคโอเค นักเรียนก็อาจจะใช้ ใช้ค้อนทุบก็ได้ ใช้หอยทุบเออใช้หินทุบหอยก็ได้ หรือว่าจะเอาไป ใส่ครกก็ได้ตำตำตำมันก็แตกเอง หรือปาลงพื้นก็ได้ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือ นิทานนะครับกากับหอยแมลงภู่อ้าวต่อไป จากเรื่องกากับหอยแมลงภู่นักเรียนมาฝึกอ่านคำตามนี้นะครับ อ่านตามคุณครูนะครับ ถอแอวอ แถว พูดตาม ถอ แอวอ แถว อ่าแถวก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยเข้าแถวนั่นเองอย่างเช่นคำว่าเข้าแถวนะครับ เอาต่อไป อันนี้พระเอกของเราเลยไม่ใช่สิอาหารของอีกา อ่านตามคุณครูนะครับ มะแลง มะแลงคำนี้สะกดว่า ไม่มีสระอะนะครับแต่อ่านว่ามะและกลอแองอแรงนักเรียนรู้จักแมลงไหมครับ แมลงเป็นแบบนี้นี่เองแมลงก็จะมีหกขา แมลงหกขา นะครับส่วนแมงก็จะแปดขา เอาต่อไป รอแอกอแรก อ่าแรกนะครับแรกแรกก็คืออะไรแรกก็คือ คนที่อยู่ก่อนนั่นเองนะครับอันนี้คือแรกอ้าวต่อไปนักเรียนฝึกผสมคำอ่านตามคุณครูนะครับอย่างเช่นคำที่หนึ่ง มีสระแอมีกอไก่เวลาเราสะกดเราก็สะกดว่ากอ แอ อ่านว่า แกเอาอีกครั้งครับอ่านตามคุณครูก่อนนะ กอแอแก อ่าอ่าต่อไป มีสระแอมีคอควายเวลาเราสะกดนะครับเราก็จะสะกดว่าคอ แอ แคเห็นไหมสระแอจะอยู่ข้าง ข้างหน้านะครับสระแอจะอยู่ข้างหน้าอ่าต่อไป สะกดตามคุณครูจอ แออ่านว่า แจ จอแอแจ หอ แอ แห นะหอ แอ แห ครับ อ่าต่อไปนักเรียนฝึกอ่าน ใครอ่านได้อ่านก่อนคุณครูส่วนใครที่ยังอ่านไม่คล่องอ่านตามคุณครูนะครับ ถอแอแถ อแอแอ ขอแอแข อันนี้ไม่ต้องสะกดแล้วนะฝึกอ่านแบบผสมไปเลย แม่ แส แล เอาต่อไปเขียนตามคำบอกเอาสมุดขึ้นมานะครับใครพร้อมแล้วเอาคำที่หนึ่ง แฉ แฉ คำที่สอง แต่ แต่ ใครเขียนไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะครับ คำที่สาม แป แป คำที่สี่ แพ แพ คำที่ห้า แย แย คำที่หก แยแส แยแส คำที่เจ็ด ดูแล ดูแล คำที่แปด กาแฟ กาแฟ คำที่เก้า มะแม มะแม และคำที่สิบ แบมือ แบมือ เป็นไงบ้างครับตรวจ ตรวจตรวจตรวจให้เรียบร้อยเอายังไม่ตรวจนี่ยังไม่เฉลยก่อน เฉลย คำที่หนึ่งชอแอแฉ คำที่สองตอแอแต่คำที่สามปอแอแป สี่พอแอแพ ยอแอแยเอาคำที่หกแยแส เจ็ดดูแลคำที่แปด กาแฟคำที่เก้ามะแม และคำสุดท้ายแบมืออ่าเป็นยังไงกันบ้างครับเอาตรวจ อ่ากดหยุดไว้ก่อนเพื่อตรวจนะครับ เมื่อหยุดเสร็จตรวจเสร็จเรียบร้อยให้คะแนนตัวเองอ่า ถูกเก้าข้อถึงสิบข้อเอาไปสี่ดาว เจ็ดกับแปด สามดาว ห้ากับหก สองดาว ถูกน้อยกว่าห้า หนึ่งดาว ควรจะไปปรับปรุงนะ อ้าวต่อไปสรุป เสียงสระแอ สระแอเป็นสระเสียงอะไรครับ เสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียง เสียงยาว ไม่เชื่อนักเรียนลองลากเสียงสระแอสิครับ แอ ไหม อันนี้เขาเรียกว่า สระเสียงยาวแต่ถ้าสระอะไรที่ ไม่สามารถลากเสียงได้ยาวๆมันก็จะเป็นสระเสียงสั้นอย่างเช่นสระ อะ สระอะ สระอิ สระอุเป็นต้นอ่ะนักลองนักเรียนลองลากเสียงสระอะยาวๆสิลูกลากได้ไหม อะ อะได้ไหม อะ อะนะ ถ้าลากเสียงสระอะเป็นเสียงยาวๆมันก็จะกลายเป็นสระอา นั่นเองนะอ่าแบบนี้เพราะนั้นเสียงสระนะครับวิธีการดูเสียงสระนะครับว่าเสียงสั้นหรือเสียงยาวนักเรียนจะต้องลากเสียงให้ยาวดูก่อน สระใดลากเสียงยาวได้แสดงว่าสระนั้นเป็นสระเสียงยาว อ่าต่อไป อ่าตำแหน่งของสระแอสระแอเขียนไว้ที่ไหนครับ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะฮะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเช่น อ่าถอแอแถอแอแอรอแอแลเห็นไหมอยู่นี้นะครับ อ่าเอาต่อไป การบ้านให้นักเรียนฝึกอ่านในเล่มอ่านออกเขียนได้หน้าที่ยี่สิบห้านะครับฝึกอ่านนะอ่านเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ นะ สระแอตอนแรกก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะทุกสระที่เคยเรียนมานะครับมีสระอะไรบ้างแล้วนักเรียนฝึกอ่านอ่านทุกวันนะครับนักเรียนจะได้เก่งนะ นะครับ โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ